ทีนี้ก็มาถึงวันนี้ ที่ว่าอยู่อย่างลดหัวลดหาง ในการเป็นนักบวชนี่ถ้าเป็นนักบวชที่แท้จริงมันก็อย่างนั้น มันก็อย่างนั้นจริงเหมือนกัน ไปศึกษาเรื่องของพระอรหันต์ดู มันจะอยู่อย่าง ไม่มีการยกหัวยกหาง ผมก็พยายามสังเกตดูอยู่แง่หนึ่งกันว่าเมื่อเราเป็นฝ่ายถูก แล้วเขามาหาว่าเป็นฝ่ายผิด จะจะยอมไหม สังเกตดูในเรื่องของพระอรหันต์ทั้งหลายมันไม่มีไม่มีที่จะไม่ยอม มันยอมกระทั่ง จะต้องเสียชีวิตไปก็ได้ เพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องขึ้นมา และการที่ยอมมันมีขอบเขตกว้างขวางถึงกับว่าช่วย ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น อีกชั้นหนึ่งอีก เพียงแต่ไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นมานี่มันก็ไม่เท่าไร ในภาษาไทยเรามันก็มีคำพูด สำหรับหลักธรรมะข้อนี้อยู่แล้วว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตัว ทุกคนก็เคยได้ยินได้ฟัง แล้วก็สรรเสริญกันอยู่ทั่วไปหมด ทุกชาติทุกภาษาทุกสาขาแห่งวัฒนธรรม ทุกยุคทุกสมัย สรรเสริญความอ่อนน้อมถ่อมตัว ก็คือไม่ ยกหูชูหาง นี่มันอยู่ในรูปของศีลธรรม ก็มีโดยเฉพาะที่เรากำลังกล่าวนี่เราหมายถึงรูปของศีลธรรม ถ้ามันถึงขนาดที่เป็นปรมัตถธรรมเพราะอำนาจของความสิ้นกิเลสแล้ว มันก็เกือบจะไม่ต้องพูด คือมันไม่ยกเสียเองมันไม่ยกหูยกหางอะไรเสียเอง ที่ยังต้องพูดก็เพราะมันยังมีปัญหาคือสำหรับพวกที่ ยังมีกิเลสสำหรับจะยกหูยกหาง คำที่เรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตัวนี่ มีสองชั้นมีความหมายสองชั้นอย่างที่ว่า เป็นเรื่องของศีลธรรมที่ต้องประพฤติหรือบังคับให้ประพฤติ เป็นเรื่องของปรมัตถธรรมทำลายกิเลสแล้วมันก็หมดไปเอง เราพิจารณาดูไอ้สิ่งที่เรียกว่ายกยกหูชูหาง ก่อน ในบาลีก็มีเรียกว่ามานะโดยทั่วไปเรียกว่ามานะ ในความหมาย ที่กว้างที่สุด ถึงในภาษาไทยก็ใช้คำว่ามานะทิฏฐิเนี่ย แต่ที่แท้ก็คือมานะ มันมีมานะ จึง ยกหัวยกหาง แต่คำว่ามานะนี่ยังต้องพิจารณากันต่อไปอีกเพราะมันมี บางแง่ที่จะใช้เป็นประโยชน์ได้ บางแง่นั้นเป็นโทษที่เป็นอันตรายโดยส่วนเดียว คำในภาษา ธรรมะ ชั้นสูง หรือในภาษาปรัชญาของชาวอินเดียก็เรียกตรงกัน เรียกว่าอหังการมมังการ อหังการแปลว่าทำความรู้สึกว่าตัวเรามมังการทำความรู้สึกว่าของเรา โดยปกติสองอย่างนี้แสดงออกมาเป็นรูปของมานะ มันเป็นนามธรรมมองไม่เห็นจะมองเห็นสมมติมันแสดงออกมา ทางกายทางวาจา ทางรูปธรรม เรียกเป็นอหังการมมังการ ที่เห็นชัดเป็นตัวกูเป็นของกู ตอนนั้นมันจึงจะมี กิเลสที่เนื่องเนื่องกัน คือไม่ยอมหรืออะไรต่างๆ กระทั่งว่าเมื่อได้อย่างใจก็ยกหูชูหาง คำหยอดคำต่อไปอีกก็มีว่า มานานุสัย อนุสัยคือมานะ นี่คือความเคยชินแห่งมานะ เราแสดงมานะ ยกหูชูหางออกมาทีหนึ่งนั่นก็เรียกมานะ ที่ความเคยชินของความเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่า มานะอนุสัย มานะอนุสัยเรียกต่อให้มันสนิทกันก็เรียกมานานุสัย ส่วนลึกที่สุดนิยมเรียกว่าอัสมิมานะ อย่างพระพุทธภาษิตที่ว่าละอัสมิมานะจะได้เป็นสุขอย่างยิ่ง ในบทสวดมนต์ แปลก็มีก็มี สวดอยู่ มานะ อหังการมมังการมานานุสัยอัสมิมานะ กิเลสที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆมักจะได้ยินแต่เพียงสามคือราคะโทสะโมหะ แต่ว่าในบาลีบางแห่งเอามานะเข้ามาใส่อย่างหนึ่ง ในชุดสามเนี่ยกลายเป็นสี่ ราโคโทโสมาโนโมโห มันอาจจะแยกออกมาได้จริงนะ แยกลองลองพิจารณาดูราคะ มันรักมันจะเอาไอ้โทสะมันเกลียดมันโกรธมันไม่เอา โมโหมัน สงสัยมันหลงมันไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอา แต่ตัวมานะนี่มันไม่เหมือน มีอาการไม่เหมือนกับราคะโทสะโมหะ มันเอามาใส่ได้ และก็คงจะใส่ในฐานะเป็นรากฐานในของสามอย่างนั้น เพราะมีมานะมันจึงมีความสำคัญว่าตัวเรา และความโลภความโกรธความหลงก็เกิดได้ง่าย นั่นจึงเป็นคำใหม่ ซึ่งไม่เคยได้ยิน ได้ยินกันแต่ราคะโทสะโมหะ ขอฝากคำมานะเอาไว้ด้วยในบาลีก็มีเหมือนกัน ที่รวมเอามานะเอาไว้ในสามอย่างนี้ มีความสำคัญ ด้วยอำนาจของอวิชชา นี่ขอให้จำคำว่า สำคัญ ไว้ด้วย คือสำคัญมั่นหมาย ถ้าใช้คำว่าสำคัญหรือสำคัญมั่นหมายแล้วไม่มีทางที่จะถูกต้อง คือมันทำไปด้วยอำนาจของอวิชชา ถ้าเรารู้สึกหรือรู้จักหรือว่าจัดมันไว้ในลักษณะอย่างไรอย่างนั้น อย่างนั้นก็ไม่เรียกว่าความสำคัญ เรียกว่าความรู้ ที่มาจากวิชา การที่สำคัญเอาได้มานะน่ะจะผิดทั้งนั้นสำคัญว่าตัวว่าตนว่าสุขว่าทุกข์ว่าดีว่างามว่าสวยนะเป็นความสำคัญที่ผิดนะ เป็นความรู้ที่ผิดอย่างรุนแรง แต่ถ้าเรารู้โดยวิชา มันก็รู้เหมือนกันนะ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย เช่นสวยก็ว่าสวยว่าบัญญัติว่าสวยไม่สวยก็บัญญัติว่าไม่สวยสุขว่าสุขทุกข์ว่าทุกข์ นี่มันก็รู้ ออกมาในรูปที่มีความหมาย เหมือนเหมือนกันแต่โดยอาการที่ต่างกัน ถ้ารู้ด้วยความมั่นหมายอย่างนี้ว่าความสำคัญในสิ่งนี้ คำมานะก็ต้องเป็นการสำคัญ รู้ด้วยความสำคัญ ผิด ของอวิชชา นั่นจึงเกิดเป็นใน ผลต่างกัน คือถ้ารู้ด้วยวิชาไม่มีการยกหูยกหาง ถ้ามันรู้ด้วยอวิชชามันก็มีส่วนที่จะ ยกหูยกหาง แล้วมันคลอดอะไรอื่นตามมาเป็นอันมาก เช่นการโอ้อวด เช่นการเช่นการพูดพล่าม อย่างนี้เป็นต้นตามมา อย่างนี้เราสมมุติเรียกกันง่ายๆในในในที่นี้ว่ายกหูชูหาง จะยกโดยวาจาหรือจะยกโดยกิริยาหรือจะยกด้วยการแสดงอย่างอื่น มันก็เป็นผลของไอ้สิ่งที่เรียกว่ามานะนี่ทั้งนั้น